เลยวันนี้นะคะ ลูกค้ามาวันเสาร์ก็คือมีกิจกรรมจับไข่นี่ <laughs> ให้ดูวันนี้นะคะ มีกิจกรรมนี้เลย ก็เลยให้ลูกค้ามาจับไข่ค่ะเอาเลยมากเลยนะคะ ตรงกับวันกิจกรรมนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรไหมเอ่ย เลงไว้ไม่อยากได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้คิดไว้เลย
โอเคค่ะ อยากได้จะได้อะไรเอ่ยจะได้รางวัลใหญ่ไหม กระเป๋าผ้าลายดอกไม้อันไหนเอ่ย โอเค มีหลายลายเลยให้เลือก มีน้ำโอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นของรางวัลพิเศษสำหรับคนที่มาวันนี้นะคะ แล้วก็ขอถามหน่อยทำไมถึงมาเลือกผ่อนกับร้านเราเอ่ย
อืมเห็นรีวิวใน TikTok
รีวิวใน TikTok ใช่ไหมคะ แล้วก็พอมาหน้าร้านเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่นี่น่ารักมาก
น่ารักมากโอเคเปิดผ่อน อุ้ย เปิดผ่อนเป็นอะไรเอ่ย
iPhone 15ค่ะ
เป็น15ผ่อนนานไหมคะ
ไม่นะ
ไม่นานอุ้ยเก่งมากนี่คือผ่อนเองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าบอกนิดนึงว่าเหมือนกับว่าอยากให้ลูกค้าบอกเขาเรียกว่าอะไรนะบอกอยากให้ลูกค้าบอกคนอื่นว่าแบบเออมีอะไรอยากจะบอกกับคนอื่นไหมที่กำลังลังเลกับทางร้านเราอยู่ค่ะ
มาผ่อนกับร้านนี้ได้ค่ะที่น่ารักมากปลอดโปร่ง
เออขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ